เอาพ่อคำพ่อคำ
พอไหวเลย
คนบ่ได้มา โอ้ คนกำลังว่าสิไปหน้าที่พ่อ
เขาไปให้นี่ไม่โคกไปหาฟืนหาหยังกันเด้
เลี้ยวเราบ่ดำหน้า
เศร้าแล้ว
เฮ้อ
เศร้าเรา
เอ้าจังชื่อว่าจังซั่น
มันหมดมัน ดำ
<laughs> พ่อแล้วแม่นบ่
พ่อ
เทศกาลดำนาเนี่ยพ่อกันที่แล้วแม่นบ่
โอ้ย
หมดปองดำแล้ว
ว่าพื้นหมดบ่หมดดอกมันมีอยู่ตรง
เอาซ้ำนั่น
มันก็สายเกินไปแล้ว
โอ้ มันหลาแล้วติพ่อ
แม่น
โอ้ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ข่อยกำลังว่าเกือบบ่พ้อคุณพ่อกำลังว่าสิไปหน้าโคกว่าซั่น ปะโทปะโท คนดังพี่น้องเนาะ งวดว่าหันเป็นจังไดได้โชคได้หมานบ่ 52 เนาะ ผีผู้เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นชวนไปเล่นไฮโล เอานั่งเลยพ่อนั่งเลย
นั่งรถนี่เนาะ
นั่งฮะ เออ พ่อกันอยู่ข้างทางกัน เอาอยู่ข้างทางนี่ล่ะ <laughs> เออ เออ เอาพ่อคำครับผมเนาะ คนฝันแม่น เจออยู่ข้างทางพอดีพี่น้องเอ้ย เอา ผีชวนไปเล่นไฮโล ผีว่ามักบ่ ข่อยมัก 652 แต่ว่าเปิดซันไฮโลเปิดขึ้นมาเห็นแต่ 52 เมืองเกิ่งอยู่ว่าซั่น โตเดียวโคโลเลย ออกบนตรงๆเลย 52 สำหรับพ่อคำเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็มาแล้วล่ะ ตั้งแต่ต่องวด เขียนให้แล้วพี่น้อง พากันจำได้บ่ ช้างมาซอยเฮ็ดนา แม่นบ่พ่อ
แม่น
เอามีเอฟซีผู้ใดบุพี่น้อง เนาะ ขอบคุณหลายๆที่ร่วมฝากมาให้พ่อคำเนาะ แอดมินจำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก เอา ขอบคุณไปที่นะ ฝากมาให้คนละนิดคนละหน่อยพี่น้องเนาะ ต่องวดก็ให้ไปแล้ว อันนี้ก็เพิ่นฝากมานำก้นนะ มักเพิ่นได้ตัวเดียวแข็งๆ เพิ่นว่านำให้อีกแน่เด้อว่าซั่น
นี่มันก็เอาตามความฝันเด้อ ตามความฝัน ไอ้ฝันได้ขึ้นบ้านนี่
เอ้ย ฝันอีกบ่พ่อ
ฝันคือจังไปเล่นไพ่นี่ละ
โอ้โห อีกแล้ว
เออ
เออ
คือยังไปเรียนไพ่ เรียน เขาก็จะ จ่าย
โอ้โธ่
เล่นไพ่ดัมมี่
โอ้โธ่
เล่นไพ่ดัมมี่แต่ว่าจ่ายเลยมาสองหลังสองใบ
เออในฝันนี่มันบ่พอ
ในฝัน
งวดก่อน
จ่ายมาสองใบแต่ว่าเอาบ่ทันเห็นหน้า
เออบ่เห็นหน้าไพ่
บ่ทันเห็นหน้า
เขาจ่ายมาให้
จ่ายมาให้
โอ้
บัดนี้ก็ ครบบ่ครบก็เรื่อย เรื่อยหยิบไพ่ขึ้นมาค่อย
รุ่น
รุ่นซั่นเด้
เออ เออ
แต่ว่าเอาขึ้นมาทีแรกคือเป็นแปด
หือ
เป็นแปดจังซี่
อันค่อยพีออกมารุ่นน่ะ
ตัวหน้า
เออ ตัวหน้า
เออ ตัวหน้า
เออ
แต่ว่าตัวสองมาคือเป็นเก้า เฮ้อ พอล่างๆ นี่เป็นหนึ่งไปจังซี่นะ
โอ้ เออ เก้า แค่ว่าเก้าก็ไม่ขีดเนาะ มีขีดลงมาเนาะ
ตัวจับขึ้นมาเนี่ยมันตัวหน้ามันสิเห็นเลยเนาะ บ่
ครับผม
ไพ่ทุกใบทุกกันยิ่งหนังกระซ้างละ
คือทีแรกเขางวมมา งวมไพ่มา
แม่น
พอจับยกขึ้น
จับยกขึ้น ค่อย พี่ ค่อยบีใบใบใบ
โอ้
คือหนึ่งคือเก้าไปจังซี่นะ
ตัวที่สองนี่
แม่น
ตัวแรกคือเน้นๆ อยู่แล้ว แปดอยู่แล้ว เห็นชัดเจนเลย
บ้านแปดนี่ล่ะ
อ้าว ที่บังยังสั่นเนาะบาดเนี่ย
นั่นแหละ นี่ความฝันเด้
เอาเล่าไปเลยพ่อ เล่าไปเลย
เรียนไปเรียนมา คือเจ้าของสิได้นี่ล่ะ บ่ว่านอกเด้
หืม
แล้วไพ่สองใบเนาะ คันเป็นดัมมี่มันก็สิเจ็ดใบแปดใบนั่นบ่
เออ เออ เอา พอแล้ว ผมบ่เคยเล่น ผมบ่รู้จัก แต่ว่าเว้าไป <laughs> ฟังเอา เอฟซี
คือเจ้าของสิได้ สินอก สิชนะเขา
สิชนะเขาจะไป
เออ ชนะสิได้เงินนำหมู่นี่แหละ
เออ เออ
มันนี่ก็คือ เป็นหนังคือยังเป็นงูเป็นอีหยัง ที่เขามนต์เข้ามานี่มุ่งหา
นอนอยู่หั่น
ยึดจัง
โอ้ อยู่หม่องจอมปลวก อยู่โพ้นน่ะ
มนต์เข้ามาเลยมานกก็โบโบใส่ ว้าย ก็บ่ได้ตีนยันสายมุ้งขาด นี่
เออ
เสด็จขึ้นตื่นเลย
เพราะปานตะกี้ตีนถ้ำผู้สาวตีตะกี้ เออจังไหนก็ <laughs> ได้ยินข่าวว่า
ทำเลย นี่ทำเร็วอยู่แล้วเนาะ
เออ
หนึ่ง โอ้ย เงา มายกข้อโพโวมาเนาะงูผู้ใดสิบ่ย่านเด้
อันนี้เกิ้งหลับเกิ้งตื่นบ่พอนี่คือฝันอยู่
ในความฝันเด้
โอ้
มันตีนยันเขา สายมุ้งขาดหึ่ม ตื่นเลยสะดุดเลยเนี่ย
เออ
ก็นั่นล่ะ
โอ้ ถีบแห้งหลาย
เลยบ่ จักงูโตว่านี่จักสิมาหรือความดีหรือความฮ้ายก็บ่รู้เพราะไป เพราะว่าผู้โตนี่มันย้าน มันนั่นจังกลัวไปจังซี่ก็เลยตีนยันไปเลย
เออ ก็เลยป้องกันตัวไว้ก่อน
แม่น
มันสิเข้ากำลังสิเข้ามุ้งวะเถาะ เออ
เข้าไปแล้ว ป้อนหัวเข้าไปแล้ว
เออ
เข้าประตูมองกันนั่งนั่นละ
เออ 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 มองเถียงนาเพิ่นล่ะพี่น้อง
แต่โตนี่เงาเหยียดลงมาฮอดขี้ดินเลยอะ
โอ้ ในฝันน่ะ
ไปแต่เขาในมุ้งตัวหัว
โอ้
คันนั้นบ่ตีนยันกันบ่สะเดือดก้อนนี่ก็บ่แน่
มันสิเป็นจังได๋บ่ มันอาจสิใส่เฮาสิบ่
บ่ อาจจะสิมาความดีหรือสิมา
นี่เราสิ
เข้าความฝันบอกเลขบอกเบอร์ไปจังซี่นะ
เฮาก็จิเจียก็ฝันว่าเห็นงูเห็นหยังที่ว่า
แม่น
ที่ว่าเขาเป๊ะๆอยู่เลยตะกี้ พญานาคเพิ่นมาหาพะว่า
อันนี้เลยจังได้สะเดือดตีนยัน คนสายมุ้งขาดเนาะ
เออ พันกันอุ้มลุ่มเลยเจ้ โอ้
คนเฮานี่คันนอนหลับนี่คันมีคนมาซูนคิงนี่ สิฮู้เมียโลด
สัญชาตญาณ
หรือสิกันเฮาฝันว่า หรือหลายๆ สะเดือดสะเดือด ฝันว่าได้ตีได้ต่อยมือไปพร้อมนี่ก็ตื่นไปเลย นี่ล่ะ จังซี่ล่ะ
ความฝันนี่ติ
เออ
โอ้
สิเฮ็ดจังใด ตีจักสิตีวางใดเนาะ แนวก็บ่ได้เว้ากันคุยกัน แต่งวดก่อนนี่ข้อยก็ย้านคือกันล่ะ
ฮะ
งวดก่อนนี่
ย้านจังได๋พ่อ
ข้อยก็ย้าน ข้อยแล่นไปหลบไปลี้ ไปลี้อยู่ในพุ่มไม้ เออ กะป้อนต้องหัวเข้าไปหาข้อยคืออยู่ในมุ้งนี่ล่ะ
เออ
ป้อนหัวเข้าไปในพุ่มไม้
อืม
85เด้อ8 83เด้อ83เด้อ
โอ้ตะกี้อันเคยเข้าไปหาเลยแต่ว่ากระซิบบอก
แม่นบ่ได้ทำร้ายทำหยังเฮาเลย
เออ
แต่ว่าผู้เฮาย่านเรียนไปบ่มีที่สิอยู่ <laughs> ไปรีอยู่ไสก็บ่ดีใจไปอยู่หม้องใดก็บ่ดีใจ
ว่า มันก็ย่านเนาะไผก็สิย่านมันแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มุดไปตีนถีบก่อน
ถีบเลย
โอ้ ก็เลยบ่ได้รู้ความเลย
บ่
อืม
เออ เดี๋ยว ตะคำมึง
เอามือ ได้มืออื่นมือเฮือก็15นี่พอ
ว่า
วันเสาร์นี่
น่าสิมามื้อวัน
เออสิมาอีกอยู่พ่อ
พระเนาะ
สิมาอีกอยู่ สิมาอีกอยู่ แล้วสิมาโค้งสุดท้ายอยู่ อืม แต่ว่ามื้อนี้ คือเห็นแต่ที่ว่ารุ่น
ตอนนี้เราจำความฝันไว้มื้อคืนวานก็เป็น
อ่า
ขึ้น
รุ่นไพ่นี่แหละติ
รุ่นไพ่ก็เป็น ยันงูนี่ล่ะ
เออ อืม
แล้วก็แนวอื่นจำบ่ได้
อืม แต่ว่าแปดเห็นชัดเจน
แม่น แปด ใบแรกเลย
อืม โอ้ใบที่สองทับค่ายทับค่าบ่พอ
แปด บ่เก้ากับหนึ่ง
อืม พี่น้องเขียนลงไว้อีกหน่อย อืมแต่ว่ามันมีสองใบ
แม่น
อืมมันจะจังได๋นอ ชุดต่องวดนี่เราคุณพ่อเขียนให้มา ที่ว่าเขียนให้
เออ
อ่า
อันนี้เป็น
ฮะ
แต่มันเห็นช้างแต่
สร้างนะ
ตอนเห็นช้างก็เลยจะตีไปแต่ว่าช้างก็บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์หรอก
อ่าอ่า
แต่ว่า ตีไปให้ก็แต่มันโดน
อ่า
ก็แต่มันเข้า
อ่าอ่า ตัวนี้ติ
ครับ
โอ้ที่ว่าเพิ่นเขียนให้เพิ่นบ่ได้บอกที่ไปที่มา ฝันเห็นช้าง
แม่น
แต่ว่าบาดนี้ก็สิเอาลงจังไดล่ะบาดนี้ ที่เนี่ยมีแปด
เออ จับใส่เอาลองเบิ่ง
อืม
ก็บ่ปานบ่
บ่ทันได้มั่นใจเนาะ
มั่นใจปานใดคือ52
เอออาจจะชัดเจนเลยเมืองเกิงเลย
เกินนี้สองตัวล้นๆเลย
อืม อันนี้ก็สองใบแต่ว่าสิ นี่ก็คือหนึ่งคือว่านี่แค่มันเห็นตัวจังซี่ เนาะ คัน
มันก็ เป็น652นั่นล่ะที่แรกแต่ว่าบัดเวลา
เปิดขึ้น
หกบ่มีนะ
เหลือแต่52
นี่ก็52
อืม เอาพี่น้องฝันที่สองเงอจังเลยจังอาจจะมาให้เพิ่นย้ำให้อีกดอก หลังวันพระก่อน เสด็จตื่นก่อน
อันนี้ก็ฝันที่จำได้ที่หรอกแต่ว่ามันแต่ว่ากัน คันวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ
15 ค่ำนะพ่ออีกมื้อสองมื้อ
โดนก็โดนโดนก็โดนจังเลย เห็นก็เห็นชัดเลย
โอ้ คันแม่นวันพระ
คันฝันคันนั่นนะ
เอายกขึ้นพ่อ เอาเพิ่มเติมจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มเติมจักหน่อย
นะ
พ่อ
อันนั้นก็นะเรียกเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็เรียกเอา อันนี้ก็เว้าตามความฝัน
โอ้ แต่ว่าถือไพ่สองใบติ จับไปสิพ่อ จังสิ เออ สิบังเลข เอาพี่น้องเนาะ ก็คือให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ คุณพ่อเพิ่นบ่ทันได้อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พิจารณาเบิ่งซะก่อน เจอด้วยความบังเอิญพี่น้องเนาะ ขี่รถไล่เพิ่นเด้นี่ เพิ่นจะไปโคกไปหน้าแล้ว <laughs> แต่ว่าไพ่สองใบฝันล่าสุดนี่ก็ 8 นี่ชัดเจนเพิ่นว่า แต่ว่าหนึ่งตัวท้ายนี่สิหนึ่งหรือสิเก้าเท่านั้นล่ะ เอาสำหรับแนวทางพ่อคำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนเอฟซีสุขุมทุกคนครับผม เอาโชคๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ เอาขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม